ในลักษณะนี้มันสิบ่คือกบเลี้ยงแบบ
แม่น
ทั่วไปเนาะมันสิออกสไตล์ธรรมชาติแน่ครับ
แม่น นี่นะ ก้นเกินมัน
สิเมืองคือกบนาเลยครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับสุผู้สุคนครับมื้อนี้เบ้ายำไอดินถิ่นอีสานสิพาพี่พาน้องไปเมืองวิธีการเลี้ยงกบของพ่อหำไปเมืองเลยครับไปติดตามกันเมืองครับว่าพ่อหำสิมีวิธีการเลี้ยงแบบใด ไปเลยครับ ทางกะเละแน่จากน้อยครับพี่น้องฝนตกครับ ครับ นะครับทาง นี่แต่คนแต่ตมครับอีสานบ้านเฮาครับ พายุเข้าครับพี่น้องเช้านี้ครับ โอ้พายุเข้าเลยครับ เลยมาหาอีพ่อสันเด้มาสิว่าเมืองวิธีการเลี้ยงกบของอีพ่อ เอาครับไก่ฮอดถึงน้าครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้อีพ่อแล้วก็เลี้ยงงัวครับอันนี้ก็เป็นหญ้าปลูกไว้งัว
มันเป็นตัวอย่าง อันนี้ยา
เพื่อนหญ้าอย่างเงี้ยพ่อหญ้าหวานติ หญ้าอิสราเอล วันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มกบอีพ่อครับฟาร์มกบอีพ่อ แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ น้ำไห้น้ำนา พ่อก็เลี้ยงงัวหลายตัวครับ4-5 ตัวครับพี่น้อง อยู่น้ำนาก็ต้องใส่อันนี้แหละครับ อ้อมไว้เพอยุงมันหลายครับหน้าฝนยุงหลายหลาย ขนาดอ้อมไว้ก็ยังเต็มอยู่ มันนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ อันนี้หัวกว่าพ่อ
แม่นหวกหวก หวกกำลังกัดหางยังบ่หมด
นี่ครับ เช้านี้กำลังให้อาหารครับนี่พอเราให้อาหารครับ
กำลัง
อันนี้เลี้ยงใส่แบบธรรมชาติเลยครับเลี้ยงใส่ขี้ดินเลยครับพี่น้อง
บ่แม่นพื้นขยางเด้
ครับ อันนี้
พื้น
ปูใส่ให้นาเนาะพ่อ
ปูใส่ให้หน้า บ่พื้นซ้ำ พื้นก็แม่นเป็นพื้นดิน
มันมามุดเลยพ่อบ่มุดออกเลยบ่
บ่ เพราะว่ามันเกิดมาจากนี่แล้วมันบ่ไปไส แม่นออกไป ก็สิวนเวียนอยู่กับผดางแหละคือเก่าพอหมู่ไปบ่หมด
เดี๋ยว
แม่นหมู่ไปหมดก็บ่ไป
มากินหัวอาหารเขาเนาะ
แม่น อันนี้เป็นหวก
นี่ครับ คือเลี้ยงแบบธรรมชาติครับพี่น้องครับมื้อนี้มาชมบรรยากาศของบ่อกบครับบ่อกบบ่อหัวของอีพ่อครับ
นี่หมูน้อย
นี่ครับเป็นแนวทางการเลี้ยงครับผู้ใดบ่มีทุนหลายสิเฮ็ดบ่อปูนบ่อหยังครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับ
เปิดกระท้ายเบิ่งกันเลยครับ เป็นน้ำมุกเป็นน้ำมุก
อันนี้ก็เป็นแผ่นให้มันนั่งแต่ว่า
แม่นเขาเอาแผ่นกระเบื้องแผ่นหยังนี่ล่ะแต่ว่าเอาโฟมเนี่ยใต้ประหยัดต้นทุนคือการซื้อโฟมคืออย่าว่าเฮ็ดอีหยังที่มันสิ้นเปลืองไหม
แผ่นกระเบื้องแล้ว ครับ
เก็บกระเบื้องแตกมาแล้วก็ โฟมแผ่นหนึ่งมันก็หลายบาทแต่ว่าเฮามาหัก เป็นทอฟ้ามือฟ้าหยังนี่ก็หนุนหนุนหนุนมันก็เลยลอยได้
ครับ
ไม่ได้จะเติมแก๊สลอยเลย <laughs> มัน
อันนี้ก็เป็นเทคนิคครับเทคนิคการเลี้ยงกบ
เทคนิค อยู่นี่นี่มีฮอดปลาเข็งเลี้ยงปลาเข็งพร้อม
<laughs> เรียกว่าเคียงพร้อมดูว่า
เพราะว่าอาหารมันเหลือแล้วบัดนี้ทั้งรางมันเป็นปลาเข็งเด้
ครับ
นี่กันแม่นนั่นแม่นสอนให้เบิ่ง
มีวันหอยพร้อมจิเนี่ย
หอยเพราะมื้อนี้จะเก็บกินเศษอาหารที่เหลือจาก กบ
โอ้จากกบเนาะ
ว่าง่ายว่ากินมูลกบไปมื้อนี้ไป
ครับ
มูลกบมันสิกินมูลกบอีก
เลี้ยงในน้ำไปแล้วครับพี่น้องผมครับ ลุยน้ำมาครับลุยน้ำมาให้อาหารกบครับ โอ้ฝั่งนี้ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับฝั่งนี้ตัวเท่าๆเนาะ ครับ แบบธรรมชาติครับใหญ่ไว้พร้อมบ่พอ
ก็ใหญ่ไว้อยู่กับเฮาให้อาหารนำ
ให้อาหารเนาะ
ผู้ลางคนก็ ประหยัดใส่อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกมันก็
กินนี่กันบ่
ทั้งแต่ว่าปลาดุกเนาะแต่ว่ามันถือแต่ว่า คันเฮาให้อาหารกบโดยตรงมันก็ กบอีหลีล่ะ
ใหญ่เร็วกว่ากันเนาะ
ให้กิน
สารอาหารมัน
คืออาหารสายตรงมันน่ะคือกบก็
ครับ
แล้วแต่
อาหารเลี้ยงคือว่ากันต้นทุนหน่อยเขาหาปลาดุก
แน่นแล้วบัดนี้คือการใหญ่นี่มันก็บ่ใหญ่ ที่ทำ
บ่ยีเร็ว
ของมันดอก
ครับ
เพราะมันเป็นอันนี้จับคู่แล้ว
ฝั่งนี้ที่เป็นจับคู่พอ
กินมาหลาย
เวลามันเป็นหัวก็แยกออกสิ
คันมันไข่เขาก็จับออก
จับแม่นออกเนาะ
เพราะว่ามันสิได้บ่กวนไข่ คันกวนไข่ไข่กระทบกระเทือนก็ สิเฮ็ดให้ไข่
บ่สมบูรณ์
เน่า มันเป็นว่าแท่งต่อไป
โอ้เลี้ยงหลายครับพี่น้อง หลายกระสังอยู่ครับ
อันนี้รุ่นเล็กลงมาอีก ข้าว กันอีกหน่อยนึง
อากาศยามมื้อเช้าครับฝนครึมๆให้อาหารกบครับมื้อนี้ครับ
มันก็สิบ่กินดีปานใดน้ำเต้าอันนี้ก็กองกันเอเล่อยู่พุ่นล่ะนี่ ถ่ายทำเบิ่งแย่เข้าไปเบิ่งนั่น
มื้อนี้มาถ่ายยามมื้อเช้าครับเลยให้พ่อเอาหัวอาหารกบให้มันกินลองเบิ่งซั่นเด้ โอ้ครับ มีตัวงามครับ
เอาไปโมกเสียไปนี่
ห้วยตะกี้สอนกินห่วงเลยเว้ย ชื่อเขามันแพงตัว
ครับ เลี้ยงไว้กินก็ดีเนาะพ่อเนาะเลี้ยงไว้ขายก็ดี
เนี่ย แต่กระทั่งนี่ก็หลายคือกัน
ครับโอ้กระสังนี่ก็หลายกันครับ เต็มเลยครับ
เหมือนหลายเลยมันหนีต้องแต่ห้องโต
ผู้ใดอยากเลี้ยงกบครับอยากเลี้ยงกบ
อย่างง่ายๆไปล้างแหลกกันเอาเลย
เลี้ยงแบบ ประหยัดต้นทุนครับก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ กับพยางอ้อมแล้วก็ฝังดินเลยบ่แม่นพ่อ
แม่น
พอก็ฝังดินเลยครับ
อันนี้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์
นี่ครับเป็นผดางครับ แล้วก็ฝังดินครับ ฝังดินบ่ให้มันมุดออกครับ
นี่แหละดำให้ดำหน้าใส่รถ
ธรรมชาติเลยเนาะครับ
แม่นเอาแบบอันนี้พอพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
ไม่ขายตัวเจ้าบ้านเนี่ย
พอพันธุ์แม่พันธุ์น่ะ ขายจะเกิด
<laughs> มาขายจากตัวที่ พอเรากำลังเพาะพันธุ์ครับ
อาจจะ
พอก็เริ่มเพาะพันธุ์ ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาตอนนี้ซื้อเขาตัวเท่าไหร่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่แรก3 บาทวะ บัตรไปได้ที่หามือไปถามซื้อไม่อีกเขาเพิ่มตัวละ4 บาทกัน โอ้ยอย่าให้ได้เลี้ยงเองถอว่าสนอก
<laughs>
เลี้ยงเองได้ละเดี๋ยวสนอก
นะครับพี่น้องมองบรรยากาศครับ นะครับฟาร์มกบครับ ฟาร์มกบขนาดย่อมเลยครับแบบธรรมชาติ
สำหรับขายพี่น้องแน่ครับกินเองพ่อเขาก็ต้องไปตลาด
ครับ <laughs> อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพอเนาะ
แม่น
ครับอีสานบ้านเฮาครับก็ดัดแปลงเลี้ยงสิแหละครับ
เพราะว่าเขาเลี้ยงงัวไปนำเขาก็เลยเลี้ยงกบไปนำพอได้มีหม่องเบิงหม่องดูแลหลายๆอย่างแหม
ครับ
เดี๋ยวจะมาหากินนะกบจะตินไปกบ
เพราะว่ามันอย่างเดียวมันก็บ่ได้
ครับ เป็นเทคนิคครับเทคนิคมื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้อง
จริง
มึงทางไหนมึงตามึงยังเอาทางตา
นะครับ
มึงทางขาง
กับสังกบล้วนๆเลยครับ
คือคันเฮ็ดใหญ่กว่านี้มันสิดูแลยากเห็นบ่เอาเลี้ยวไปเห็นบ่มันขึ้นนั่งเด้เฮาไปมันหลบเองเด้
ครับ โอ้เพราะ
คือว่าคันเฮามันใหญ่มันกว้างเกินไปเฮาสิคัดยากแหม
ครับ
สมมุติว่าตัวใหญ่ มันกินตัวน้อยจังซี่เฮาอยากไปจับจังซี่ มันไปจับยากเด้บัดเนี่ย จังซี่เฮาก็เอา นั่นแนวนั่นที่แง่ลงไปตักได้นั่น
หน้าตักจริง
แนวตักเอาตักเขาสามารถที่จะเลือกตักขันมันไกลเขาตักมาได้เด้
ต้องเฮ็ดพื้นที่ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวมันอยู่ แม่นกะว่าเขาดูแลได้เบิ่งได้ง่ายๆเนี่ย
บ่ต้องกว้าง น้ำมันบ่เน่าบ่หยังบ่พอเฮ็ดจังได๋ หรือว่ามัน
กันสมมุติว่าเบิ่งแล้วน้ำที่เน่าติ
ระบายได้อยู่
เปล่งน้ำทิ่ม
ครับ
สูบน้ำใส่ แต่ช่วงนี้ฝนมันตกมาละลาย กันพื้นที่กว้างมันบ่ค่อยเสียไว้เด้แต่นี่บ่เปลี่ยนจักเทื่อบ่ทายจักเทื่อแต่ว่า มันยังเป็นส่วนหลายมันอยากเป็นบกเฮากับสูบน้ำใส่ก็เป็นอาทิตย์เป็น
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้บ่ได้เปลี่ยนแล้ว
หน้าแล้งก็สูบน้ำใส่บ่ครับ
หน้าแล้งก็ ยังบ่ถึงได้ลองถึงหน้าแล้งแต่ว่
โอ้ยังมีน้ำตลอดเนาะ
าคิดว่าหน้าแล้งคันเฮาสิเพาะหน้าแล้งช่วงเดือนกุมภาหยังซี้ตาม คิดไว้นี่ เฮ็ดจังซี่ก็ได้แต่ว่าเฮาสิห้องผาดาง
ครับ
ห้องผาดางเอาแต่ว่าห้องผาดางคิดว่าสิห้องผาดางเราเพาะหวกเราสิสอนขายได้บ่เนี่ย
อืมครับ
สมัยนาตัวไป
ครับ อันนี้พ่อเฮ็ดมาจากปีแล้วครับลองเฮ็ดกบ
โอ้เพิ่นเลี้ยงมาหลายปีแล้วแต่ว่าหั่ง เลี้ยงกินแหม
ครับบ่ได้ขยายเนาะช่วงนี้เริ่มขยายแล้วเนาะ
แม่น กินมาได้ก็กินหมดกินหมดกินหมดปัดโธ่บ่เก็บจักเทื่อ
<laughs>
นี่ลองเก็บเบิ่ง
แต่มาเบิ่งแม่พันธุ์อยู่ไส
โอ้แม่พันธุ์กำลังกินอาหารครับ
แม่พันธุ์กำลังกินเลย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แยกออกต่างหากครับ ปลูกต้นเขาปลูกอย่างแบบธรรมชาติเลยครับเลี้ยงกันแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ปูพื้นซีเมนต์ไม่ได้เฮ็ดบล็อกเฮ็ดหยังครับ กบแบบธรรมชาติครับ การให้อาหารก็ จังซี่แหละครับพี่น้องเป็นอาหารเม็ดครับอาหารกบหรืออาหารปลาดุก แล้วแต่ไส้ครับแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาด มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับ
เออ เอาไปนั่นนี่ติรถอยู่
ครับมึงฟังนี่ครับ
เออ
นี่ครับพี่น้องนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับมาฝากพี่ฝากน้องผู้ใดอยากเลี้ยงกบครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนครับ ซื้อผดังแร่ผดังเขียวเขานี่ครับ ล้อมแล้วก็ฝังดินครับ
จังซี่มันสิมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
พอพันดิพอ
บ่
ผมจะกินหมูติต้องแยกออกกันบ่
แม่น
ถ้าเป็นรุ่นต้องแยกออกครับมันที่กินกันสันว่าอยู่พอแล้วว่า
นี่แม่นมันสิถือตัวน้อยกินหมดหรอ
<laughs>
มันเก่งหลายเขาหุ่มตีติ
เขาผมตีดิป่านั่นไก่เดี๋ยวนี้
เนี่ยเกี่ยวให้เห็นบ่นี่ นี่ตัวนี้ไงก็มู
โอ้ถ้าไงเขาจะแยกออกเลยมั้งครับ
เขาก็เอากระชังมาเอาแนวมาตากมัน
โอ้นี่ครับ
มันใส่นี่มันที่อยู่กับรุ่นนี้นี่
โอ้ต้องแยกไส้เนาะ
แม่นี่ เห็นป่ะมันที่รุ่นพ่อๆกัน
ครับ ถ้าว่าแยกเนี่ยกินกันแทนบ่
ก็กินเลยแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
มูนี่บ่ได้
ก็เป็นเทคนิคครับเทคนิคการเลี้ยงกบเนาะ
เราก็ต้องเบิ่งปุ๊บเขาก็ตัดออก
ก็ว่ากันไปครับ อันนี้เทคนิคของอีพอ เราเลี้ยงกบครับ
ได้กันเนาะบ่ได้
กระเมืองแต่ละกระสังครับตัวใดมันใหญ่กว่าหมู่ สูงเท้าขึ้นก็แยกครับแยกไปใส่ตามรุ่นตามไส้ของมัน เพื่อสิบ่ให้มันกินกันครับ หวกมีว่าพอหวก หรือว่าเป็นตัวมาแล้ว
ก็เป็นหวกเนี่ยหมูกระช่างมิดๆนั่นเป็นหวกเด้
โอ้กัดหางแล้วมั้งเนี่ย มัน
มันจะเป็น
เป็นกบน้อยแล้วเนาะ
แต่ว่ากบพันธุ์หมูนี่
นี่ครับ
ที่เอาแบบกบ
มันจะเป็นกบน้อยแล้วครับ
แบบเป็นกบไหนา
เอาพ่อขายรุ่นนี้ขายตัวจากบาทในรุ่นน้อย
รุ่นน้อย ก็จับให้เขาตัวละบาท
ตัวละบาทครับ น้อยๆ กัดหางแล้วครับ
นี่มันจะเป็นกบคือกบหน้านี่
ตัวละบาท
มันใหญ่แน่แต่ว่ามันเป็นกบหน้าเลย เห็นไหม
โอ้มันสิบ่คือ เลี้ยงในลักษณะนี้มันสิบ่คือกบเลี้ยงแบบ
แมน
ทั่วไปเนาะมันสิออกสไตล์ธรรมชาติแน่ครับ
เห็นไหม ก้นเกินมัน
สิเมืองคือกบนาเลยครับ
จับ
คันอยู่ในปูนซีเมนต์อยู่ในท่อพวกล้อรถ มันสิเป็นตัวเหลืองๆมันสิแตกต่างกันอยู่ครับ
มันเป็นพันเหลืองแบบนี้ พันเหลือง ตัวพ่อว่ามาพันเหลือง
ครับ อันนี้ครับแบบธรรมชาติเขาเนาะ มันคือกบนากบบ้านเขา
กระช่างนี่จับขึ้นมาจากกระช่างใหญ่ตัวคุณเด้ เพราะว่านี่เด้หัวมันกิน
อันนี้แม่งเลี้ยนวุ่นๆอยู่นี่ปลาซิวเจ้
มันมีปลาซิว
<laughs> ปลาซิว
นี่เป็นหัว กำลังสิใหญ่
โอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นหวกครับ อ้วนขนาดครับ โอ้หวกกบครับ
<laughs> ทองไข่อ่องป่อง
นี่ซุ้มนี่เป็นหวก
นี่จะเป็นขา
หอยเชอรี่เจ้พ่อเนี่ย
แม่นปล่อยมันอยู่เลยมันคอยกิน
หาหอยเชอรี่
<laughs>
นี่ก็
ถึงได้หอยเชอรี่ถึงได้หวก
มันเป็นขาหลายแล้ว
เลี้ยงหอยเชอรี่พร้อมเนาะ เวลาก้อยกับก้อยหอยเชอรี่
มันที่ใส่บ่ค่อยทอกัน
นี่ครับ
นี่กระช่างมันนี่กับกระช่างหวก มูมีวิธีเป็นหวกแต่ว่ากัดขาแล้วงามนี่
กบล้วนๆ
โอ้เรียนหมดแล้ว ร่างกัดขาแตกตัวๆอยู่นี่
โอ้สุนี่กัดขากัดหางออกเนาะ
แม่น
หางกำลังหลุดกำลังกัดออกแล้ว
ครับนี่ก็ หวก
ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับ พาพี่น้องครับมาเยี่ยมฟาร์มกบครับของอีพ่อครับของพ่อหำครับ ก็ขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้เบ้ายามครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ